ครับผมก็พบกันในป่าเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเรื่องสภาพอากาศเท่าไหร่เลย ผมเข้ามาเนี่ย ท้องฟ้าครึ้มมากนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาในป่าคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับผม เมื่อกี้ก็มีเสียงของชาวบ้านเนาะเขาเรียกกันกลับบ้านนะครับผม ก็ดูสภาพอากาศแล้วไม่ไม่มั่นใจนะครับ โอกาสที่ฝนจะตกก็สูงเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ฝนเพิ่งตกนะครับ ดูจากพื้นดินเนี่ย นะฮะ ผมคิดว่าฝนตกนี่หนักเอาเรื่องนะครับ ทีแรกผมก็คิดว่าจะเข้ามาหาเก็บผัก หวานนะครับผมเก็บดอกกระเจียวเนาะแต่ว่าดูสภาพอากาศแล้ว ไม่รู้จะไปได้ถึงไหนนะครับ ก็จะเน้นไปใกล้ๆแล้วกันนะครับวันนี้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าฝนตกเนาะจะได้กลับออกไปทันนะครับ สภาพป่านี่เริ่มที่จะมองยากครับผม ไม่รู้ต้นผักหวานอยู่ไหนนะครับมัน มองแทบไม่ออกนะเพราะว่า มองไปทางไหนต้นไม้มันก็เขียวเหมือนกันหมดแล้วนะครับ ต้นนี้มียอดเดียวผมไม่เอาดีกว่า นี่ครับ ดอกกระเจียวม่วงมันยังออกเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะไม่ได้เก็บเนาะนี่เห็นไหมฮะ เพราะว่าเอาไปขี้เกียจล้างดินครับผม มันล้างดินออกยากมากครับดอกดอกสีม่วงมันจะเป็นดอกเล็กเนาะ ถือว่า เป็นโอกาสสำรวจป่าไปด้วยนะครับเห็ดเผาะเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ออกครับผมประมาณ ผมคิดว่าอีกสักสี่ห้าวันนะครับ คิดว่าเห็ดน่าจะเริ่มออกแน่นอนเพราะว่าฝนตกเยอะแล้วนะครับผม นะครับ ป่าได้รับความชุ่มชื้นแล้วก็มัน ช่วงกลางวันเนาะแดดก็แรงนะครับ นี่อีกเดี๋ยวนี้ เห็ดออกแน่นอนครับผม นี่อดไม่ไหวฮะ <laughs> ผมขอเก็บสีขาวก่อนครับผม สีขาวนี่กินอร่อยนะครับมันจะ ไม่ค่อยเผ็ดเนาะ โอ้โห เละฮะไม่เอาดีกว่า ไป ฝนตกหนักมากครับ ดอกกระเจียว เละเลยนะบางดอก นี่ตอนนี้มืดครึ้มมากครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะ ว่างเวงครับผม นี่ในป่าก็น่าจะมีผมคนเดียวนะครับวันนี้ เมื่อกี้มีชาวบ้านสองคนนะครับ น่าจะเป็นคู่ผัวเมียเนาะเขาเรียกกันกลับนะครับ อันนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะมาหาเห็ดนะครับผม เขาน่าจะมีอาชีพเป็นนายพราน หาของป่าเลยนะครับ โอ้ ฝั่งนั้นที่ผมได้ยินเสียงมัน เสียงอึ่งอ่างนะครับ นี่ตามร่องน้ำเก่าในด้านล่างครับมันจะมีเป็นแอ่งหินเนาะ มันเริ่มที่จะมีน้ำขังนะครับ ถ้ามีน้ำขังในพวกอึ่งอ่างเขาก็จะมาไข่นะครับ อึ่งอ่างในป่านี่เยอะนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยบางคนนี่เขา เอากระสอบนะครับมาเก็บนะครับ ทางบ้านเขาก็กิโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับอึ่งอ่างตอนนี้ นี่ครับ มีร่องรอยที่ น้ำยังขังอยู่ผม ฝนเพิ่งตก เมื่อคืนนี่คือเมื่อคืนนี่เองครับ นี่เมฆก็ไหลไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ครึ้มพอสมควรนะแต่จริงๆดวงอาทิตย์ยังอยู่สูงครับนี่ดวงอาทิตย์นะ โอ้กล้วยไม้ครับ <laughs> เสียดายเนาะกล้องผมซูมไม่ได้นะครับ นี่ด้านหน้าเนาะที่มันเกาะตรงกิ่งไม้ครับ อันนี้เอื้องดอกมะขามครับผมดอกเขาจะมีสีเหลืองนะครับ เป็นดอกเล็กๆครับผม นี่โอ้เสียดายกล้องซูมไม่ได้ครับ นี่ข้างในเลย ไปเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า โอ้มีเสียงเขียดร้องนะครับ เท่าที่เดินมาเนี่ยผมยังไม่เจอเห็ดสักดอกเลยครับ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะยังไม่ออกครับอีกสักสามสี่วันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม นัดกับพานหมีไว้นะครับว่าจะไป เดินทางไปที่อุดรธานีนะครับไปทำพาสปอร์ตนะครับ ก็คงจะไม่ได้เข้าไม่เข้าป่าวันหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็เลย เข้ามาในป่าช่วงค่ำๆนะครับ เดี๋ยวพี่ๆ เอฟ ซี จะไม่มีคลิปดูนะครับผม ซึ่งเข้ามาวันนี้ก็ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะได้อะไรนะ เพราะว่าผักหวานก็เริ่มที่จะไม่มีแล้วนะครับ แต่จริงๆในช่วงช่วงฤดูเห็ดในแถบนี้คือเป็น ดงเห็ดระโงกนะครับผม เยอะมากนะครับ ในผมจริงๆวันนี้กำลังจะสี่โมงเย็นนะครับ แต่บรรยากาศรอบนี้ เหมือนหกโมงเย็นแล้วผมเนื่องจากว่าฟ้ามันครึ้มโอ้โห โอ้เมฆก้อนนี่ครับ โอ้ท่าไม่ดีครับผม น่าจะตกนะนี่ ไป เดี๋ยวรีบสำรวจแล้วก็รีบกลับครับวันนี้ ว่าจะไม่มาไกลฮะ ไกลเหมือนเดิมนะครับผม นี่สภาพอากาศก็ ผมคิดว่าฝนน่าจะไม่ตกตอนนี้แล้วครับ <laughs> ถ้าตกก็ซวยไปนะ พอดีมาสำรวจฝั่งนี้นะครับ เผื่อว่ามีเห็ดออกนะครับผม เห็ดเผาะก็มีคนไปหาได้นะครับแต่ว่าได้ไม่เยอะนะได้ประมาณ คนละกรัมสองกรัมประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เห็ดเผาะราคาแพงมากครับผม โลหนึ่งตก เกือบพันนะครับ ส่วนผักหวานก็ เริ่มไม่มีแล้วผมเท่าที่ผมหาดูนะ ผมคิดว่ามันคงจะหมดฤดูของมันแล้วนะครับมันไม่งอกยอดใหม่ละ ก็น่าจะปิดฤดูกาลครับผม ไปก็ผมก็ ด้านล่างนี่ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรให้เก็บละพวกผักหวานพวกดอกกระเจียวก็ไม่มีนะผม ก็เดี๋ยวเราตัดขึ้นยอดเขากันเดี๋ยวจะไป ขึ้นไปชมวิวเนาะ ด้านบนน่าจะเห็นวิวอยู่นะครับ แต่ว่าทางขึ้นก็ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะผมเพราะว่ามันต้องเดินผ่านหินเนาะนี่ครับ แบบนี้นี่เหนื่อยอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน นี่ <laughs> ไต่หินไปมาเจอต้นผักหวานครับผม โอ้แต่ว่ามันแก่แล้วครับ ต้องเอาไปนึ่งกินอย่างเดียวนะครับผม แกงไม่ไหวนะครับรุ่นนี้ นี่มีแมลงมากินละ ก่อนปิดฤดูกาลครับผม เพราะว่าอันนี้มัน น่าจะไม่มีแล้วครับ ก็กว่าจะได้กินอีกก็คงปีหน้าครับทีนี้ หวานนะ นี่ครับ มาเจออีกกอหนึ่งครับผม <laughs> วันนี้แทบจะไม่มียอดอ่อนนะครับผม นี่ผักหวานแก่ครับ <laughs> เอาไปนึ่งกินได้อย่างเดียวครับผม ไปดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ นี่ ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับกำลัง ไต่ระดับขึ้นไป นี่เมื่อกี้ผมเก็บต้นผักหวานต้นนี้ครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ นี่ครับ <laughs> ผักหวานถุงตะมุตะมิเล็กๆนะครับผม วันนี้ได้แค่นี้นะครับ <laughs> จริงๆก็พอแกงนะนิดนึง อันนี้ผม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไปถ้าเจอใครระหว่างทางผมก็จะ <laughs> เอาให้ชาวบ้านนะครับผม เพราะว่าผมกินผักหวานบ่อยละ ไป เดี๋ยวถ้าไม่เจอชาวบ้านก็เอาไปกลับ เอากลับไปกินที่บ้านนะครับ <laughs> ไม่ทิ้งนะ ไป เชื้ออะไรขาวๆ เหมือนเชื้อราครับ แต่ว่า เห็ดยังไม่ออกนะครับผม นี่ มีเชื้อราแล้วเดี๋ยวเห็ดก็จะออกนะครับผมคิดว่านะ บริเวณนี้น่าจะ มีชาวบ้านมา คุยหาเห็ดนะครับผม นี่ด้านบนนี่เป็นลานหินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิวป่านะครับผม นี่ ตอนนี้เขียวขจีหมดแล้วนะครับ สองสามวันที่ผ่านมาก็ฝนตกตลอดนะครับผม นี่ ด้านบนนี่ก็เป็น ป่ากว้างไป อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันไปสุดที่ไหนนะ ก็น่าจะไกลอยู่ครับ แต่ว่าฤดูฝนหน้าเห็ดปีนี้เดี๋ยวตะลุยแน่นอนนะผม นี่ครับ ที่เห็นรอยเขี่ยนี่เป็น บางคนอาจจะดูไม่ออกเนาะนี่ มันเป็นเหมือนรอยเขี่ยนะครับก็ชาวบ้านเขามาเขี่ยหาเห็ดเพาะนะครับ เดี๋ยวมาชมวิวลานโล่งๆกัน ตรงที่โล่งๆกันหน่อยครับผมเมื่อกี้ก็ มันมีแนวต้นไม้นะครับค่อนข้างจะทึบเนาะ ตรงนี้ก็โล่งหน่อยนะครับ นี่ สรุปว่าฝนก็ไม่ตกนะครับตอนนี้ก็ แดดละ โน่นฝั่งโน้นก็จะเป็นอีกแนวเขาฝั่งหนึ่งครับ นี่ จริงๆด้านหน้านี่เป็นต้นผักหวานนะเดี๋ยวผมค่อยไปเก็บนะ ตอนนี้ผมขอนั่งพักเหนื่อยกันครับผม ตอนนี้ทั้งป่ามีแค่ผมคนเดียวนะครับ จริงๆบริเวณนี้ก็ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนี่หน้าแคมป์อยู่นะครับอย่างตรงนี้มันเป็นลานหินนะครับเห็นไหมฮะ พื้นมันเรียบนะครับผม นี่ครับต้นผักหวาน ยอดกำลังเล็กๆเลยครับผม ไปเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บนะครับ ไปครับผม <laughs> เดี๋ยวลงไปดูผักหวานครับ ว้าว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  ไปเดี๋ยวผมไปดูยอดเล็กก่อน ชุบ นี่พอมีอยู่ ผักหวานก่อนหมดฤดูกาลครับผม ฤดูกาลนี้ก็กินจนเบื่อนะครับ <laughs> อันนี้ก็น่าจะหมดฤดูกาลนะผม ไม่มีแล้วครับ เพราะว่ายอดมันไม่ค่อยงอกใหม่แล้วครับผม นี่เหลือด้านบนครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูลูกครับผม นี่เดี๋ยวขอเด็ดมาลูกหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คุ้นๆกันไหมครับ อันนี้ก็คือลูกยอครับผม แต่ว่าเป็นเป็นลูกยอป่านะครับ นี่ลักษณะต้นของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็คือตัวนี้เนี่ย สำหรับคนภาคอีสานเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะเพราะว่า เวลาที่จะ มีการยกบ้านใหม่ผมก็คือมีการสร้างบ้านเนาะแล้วก็จะทำการยกเสาเอกเนี่ย จะต้องมีใบต้นคูณ อ่ามีกิ่งกิ่งต้นคูณต้นยออะไรประมาณนี้ครับเป็นเป็นความเชื่อเนาะ ผูกใส่ยอดเสาไว้นะครับ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะผมอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละพื้นที่นะ ที่อื่นนี่ผมก็ไม่รู้ว่าทำเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ว่าทางภาคอีสานจะทำแบบนี้นะผม ต้นยอป่าครับอันนี้คือมันจะมี มีแมงกินูนตัวเล็กๆนะครับชอบกินใบกันมากครับตัวนี้ นี่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับผม ยังนั่งชมบรรยากาศอยู่ตอนนี้ครับผม นี่ทีแรกคิดว่าฝนจะตกนะครับปรากฏว่ามันไม่ตกนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงชาวบ้านอยู่ฝั่งโน้นครับ น่าจะมา หาเห็ดเพาะนะครับผม <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวชาวบ้านมาเห็นเดี๋ยวจะ ตกใจผมนะครับ ไปเดี๋ยวลัดไปทางนี้ครับผม นี่เพิงหินตรงนี้นี่สามารถมาหลบฝนได้ครับ นี่เป็นเพิงเล็กๆเนาะพอดีเลยครับผม โอ้เสียดายไม่เจอเห็ดเพาะฮะ นี่ครับ เริ่มเป็นน้ำซึมแล้วผมหลังจากที่ ฝนตกหนักนะครับเห็นไหมฮะ สัญญาณความชุ่มชื้นความเขียวขจีเริ่มมาแล้วผม นี่แถบนี้มีที่สวยๆเยอะนะครับ นี่อย่างตรงนี้ก็เป็นลานนะครับผม ก็มากางเต็นท์ได้ครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยก็จะโล่งๆเนาะอันนี้คือ อยู่บนยอดเขานะครับ ถ้าเกิดว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองก็จะน่ากลัวหน่อยครับผม สำหรับเรื่องเห็ดเผาะเนี่ยผมจะยังไม่เชี่ยวชาญนะ เพราะว่า ผมก็ยังไม่รู้วิธีหาเหมือนกันนะ เขาหาแบบไหนเนาะ ก็เลยยังไม่ได้ไปหานะครับ แต่ก็รู้แค่คร่าวๆว่าเขา จะเขี่ยหาตามพื้นดินนะผม ดอกกระเจียวขาวฮะ ผมจะไม่เอานะครับ ดอกกระเจียว ก็ทีแรกว่าจะเก็บอยู่แต่ว่ามันมีน้อยครับผม ก็เลยไม่เอาละ โอ้โห ทีแรกผมว่าจะโดดข้าม <laughs> ไม่โดดข้ามดีกว่าฮะ มันลึกครับผม ตกไปเดี๋ยวแข้งขาหักนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินตัด ตัดลงเขาจากนี่ครับ ก็จะตรงไปเนี่ยเนาะ ฝั่งนั้นที่เห็นอ่างเก็บน้ำเห็นไหมฮะ ผมจอดรถไว้ที่ริมอ่างเก็บน้ำนะผม ก็จะต้องเดินตัดเขาลงไปละ โอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปการพามา เดินป่าสั้นๆแล้วกันเนาะ ก็ ถือว่ายังไม่มีอะไรนะครับ ช่วงนี้ เห็ดก็ยังไม่ออกเนาะ เดี๋ยวถ้าช่วงเห็ดออกก็ จะมาถ่ายให้ดูแน่นอนครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พีหน้าครับ สวัสดีครับ